ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำผาเเด่นสกลนครนะครับกำลังเดินทางขึ้นไปยังวัดอยู่บนเขาครับ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับน้องบาส
ที่วัดภูเขาครับ
วัดโอ้โอ้โอ้ กำลังขึ้นเขาอยู่นะครับผม บรรยากาศขึ้นเขาครับโอ้โหครับ
อยากคือมือขาดไม่ขาดไม่เขิน
ตอนนี้เราถึงไหนอยู่ไหนครับ
แต่ว่าเราต้องไม่ขี้เกียจ เราต้องไม่ขี้ค้านนะครับ ถ้าเราขี้เกียจขี้ค้าน นะครับมันก็ไม่ได้นะ
ตอนนี้เราอยู่วัดถ้ำผาเเด่นนะครับผม
เพราะฉะนั้น แต่ก็เปรียบเสมือนว่า
น้องบาสดีใจนะครับผม
ตัวเรานี้เนี่ยนะครับต้องมีความขยันด้วย
นี่คือวัดถ้ำผาเเด่นครับ
ขยันหมั่นเพียร ไม่ขี้เกียจนะ ไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจแล้วเราอยากมี ท่านพระชัยราชา อย่างน้อยๆนะครับเราได้ของดีกลับไปด้วย นะครับเราได้ของดีกลับไปด้วย ยิ่งไปอัดกรอบยิ่งสวยจากคุณแม่ นะพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณนี่ไปอัดกรอบสวยมาก ผม เคยไปอัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเคยอัดเรียบร้อยแล้วสวยจริงๆ
หลวงปู่ทวดครับผม บรรยากาศการไหว้พระ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อันนี้ ต้นโพครับใบโพครับเขียนคำอธิษฐานได้เลย ตรงนี้เลย
จะเสียบ100จะได้เป็นตลับแบบพระในตลับอ่ะ
ไหน ได้อย่างมาเนี่ยบอกดู
เอ้ยที่บักอันเอ็มเอาไปใส่ตะกร้าเงิน
อ๋อ ทำยังไงทำได้อย่างไร
ไปเสียบต้นเงินทำบุญอยู่นะเพิ่นกำลังสร้างใหม่ที่ว่าทางขึ้นน่ะ จะได้เนี่ย
อ๋อจะได้มา
ถ้า100จะได้เป็นตลับ แดงๆสร้าง
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
20 บาทได้สักอันนี้มันบ่ โอเค
เออ แย่งน้องมาตรงเนี้ย
นี่มาหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม เสียดายดู หมอกไม่ทัน
มานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ แต่ว่านั่งนานไม่ได้ เผื่อคนอื่นด้วย <laughs> โอเคเนาะ
ยังวะ ยังวะ
เออ
ยัง
พูดถึงพญานาคพญานาคเราถึงพญานาคนั่น เป็นยังไง
เด็กน้อยเขาบอกว่าห้ามเล่น เล่นไม่ได้
ทำเล่นบ่
ฮะ จะบายจะอยู่
บัสเคยเห็นแล้วบ่ มันสู้กันกับหยัง
กับงูกับพญานาค
เด้
พญานาคแปดหัว ต่อให้เบิดครับ
บ่ผู้ใดชนะ
พญานาคหลายหัว
พญานาคชนะ
แปดหัวครับ
โอ้โห นี่คือน้องบาสเล่า บรรยากาศเป็นยังไงความรู้สึกน้องบาสเป็นยังไง
ดีใจปะ เอ้าบ่พามาอีกเด้บ่ดีใจบ่
<laughs> มีการครู
มันงามขึ้นกว่านี่เนาะแบบว่า หลายๆอย่างเลยอะงามขึ้นมีน้ำตกมีหลายๆอย่างอะ
อืม
พญานาคง่ายอยู่เนี่ย
ใช่
เออ
อันนั้นจะเป็นสวรรค์ตรงนู้น
อีกโซนหนึ่งเดี๋ยวจะงาม
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปดูที่สวรรค์
ไม่รู้ว่ามันสวยหรือมันน่ากลัว
สวยสวย
สวยสวยสวย
โอ้โห เดินน้ำตกนะครับท่านผู้ชมตกอย่างแรงไม่หยุดนะครับ จริงด้วยนะครับผม คุณผู้ชมขึ้นมานี่ก่อนตามผมมาก่อน พูดด้วยนะครับ
เที่ยวนะ เป็นสถาปนิก
โอ้โห ตกอย่างแรงไม่หยุด นี่เขาบอกว่า ห้างของมันนะครับ
อะไร
พญานาค
พญานาคป่ะ
ครับ พูดมาถึงว่ามันคือพญานาคที่มีพิษมันชื่อว่าแอคชั่น
ทำต้นไม้หรือ ทำ
ผมไม่เคยเห็นน้ำตกแรงนะครับท่านผู้ชม แต่เขาเรียกว่าภาษาเดียวกันจงกว่าที่จะชนะได้เลยครับ
อาจารย์ประกอบ
น้ำเด็กน้อยห้ามเล่น
ในอดีตก็ท่านไม่เคยจบทางสถาปนิกมา
เฮ้ย
ท่านก็เป็นนักฟุตบอล
ถ้าใครอยากถ่ายรูปสามารถลงไปด้านนี้
ลงไปด้านนี้
ไม่ใช่ว่าลงไปถ่ายเลยดิ
แล้วก็มีความโดดเด่นในการเล่นกีฬา
ไม่ได้ลงนะเพราะเขาต้องถ่ายอยู่นี่เฉยๆ เนี่ยถ่ายอยู่นี่ก็ได้ครับ
ไม่เป็นสองรอง
มีอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าห้ามเล่นน้ำ ถ้าใครเล่นน้ำแล้วมันจะจมน้ำหรือครับ ท่านผู้ชม
นี่ครับผม หลังจากที่ไหว้เสร็จครับ ก็จะไปกระซิบข้างหูพญาเต่าครับผม พญาเต่าครับ จะกระซิบขอพรครับ ขอพรกระซิบข้างหูพญาเต่าเพิ่น ขอให้มีโชคมีลาภสมหวังปรารถนาตามความต้องการนะครับผม
ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะเที่ยววัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นท่องเที่ยววิถีธรรมชาติและวัฒนธรรมนะครับ มาไหว้พระขอพรนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ